เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับใน My Escape กับผมป้อมนะครับผมวันนี้จะพูดถึงเรื่องอะไรก่อนจะเข้าเรื่องนะครับผมสามารถทุกคนสามารถจะส่งข้อความมาทางอีเมลผมได้นะครับผมเป็นอีเมลสำรองนะครับผมที่ใช้ในการทำคลิปวิดีโอโดยเฉพาะนะครับผมไม่ต้องกังวลอะไรนะครับส่งมาได้เลยนะครับผมสอบถามอะไรได้ส่งมานะครับผมจะพยายามเร่งตอบให้นะครับผม สำหรับคุณธีรศักดิ์ศรีประเสริฐนะครับผมได้ส่งไอตัว SatoshiSwap มาให้ผมนะครับผมจะดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็สามารถส่งในข้อความได้เลยนะครับผมส่งมาได้เลยนะครับอะไรที่ถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ SatoshiSwap นั้นอยู่ใน Official Cryptocurrency ของ Satoshi Bit นะครับผมหรือ State Bit นะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับผมใน Discord เขาก็ค่อนข้างที่มี ในไม่ขออภัยใน Reddit เขาค่อนข้างที่มีชื่อเสียงนะครับผมแต่ ผมก็มองว่าก็เป็นบุคคลคนหนึ่งนะครับผมเท่านั้นนะเพราะเขาไม่เปิดหน้าเปิดตานะแต่อันนึงที่สำคัญสำหรับผมผมมองนะครับผมก็คือ whitelist ที่เกิดขึ้นนะครับ สำหรับใครที่อยากจะ สมัครนะครับใน whitelist นะผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคุณที่อยากจะจอยจอย whitelist นะคุณกดเข้าไปนะครับผมแล้วก็กดที่ start whitelist ใช่ไหมครับอันนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะครับต้องระมัดระวังด้วยอีเมลที่คุณจะลงทะเบียนนะครับขอให้เป็นอีเมลที่ เป็นอีเมลไม่ใช่อีเมลหลักนะครับผมเป็นอีเมลรองของคุณนะอย่างน้อยที่สุดคือเพื่อความปลอดภัยของคุณนะครับผมอันนี้ผมพยายามให้คุณ play safe ที่สุดเท่าที่จะ safe ได้นะครับ และพอเมื่อเสร็จปุ๊บคุณก็จะรอวันที่วันมกราคมนะครับผมที่ช่วงเวลา หก พี เอ็ม น่าจะราวๆ ขออนุญาตนะครับ เอ่อ หก พี เอ็ม to จี เอ็ม ที อ่า หก ไม่ใช่อันนี้สิ อันนี้ หก พี เอ็ม นะครับผมจะเท่ากับ เวลาของประเทศไทย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นะเดี๋ยวนะขอขออภัยครับ หก พี เอ็ม จะเท่ากับเวลาของประเทศไทยคือ หนึ่ง เอ เอ็ม นะครับผม ก็ เช็คดูกันด้วยนะ สำหรับที่เขาบอกวันที่สิบของเขาเท่ากับวันที่สิบเอ็ดของเรานะครับผม ประมาณนั้นนะครับผม สำหรับคนที่ติดตามไอ้ตัวนี้มาอยู่สักระยะใหญ่ๆก็จะพอเข้าใจอยู่นะครับผมว่ามันคือข่าวสารของโลกคริปโตนะมีอะไรที่เขาก็ส่งส่งเข้าไปในนี้นะครับผมไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับไอ้ SatoshiSwap นี้แต่อย่างใดนะครับผมแต่ถ้าเกิดคนอยากได้เนี่ยคุณก็ทำตามขั้นตอนที่เขาบอกนะครับผมผ่าน เค วาย ซี เอ เอ็ม แอล ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับผมแต่ผมย้ำเตือนเสมอนะว่าถ้าคุณรู้สึกมีความเสี่ยงสำหรับตัวนี้เนี่ยผมพยายามบอกเสมอนะว่าให้ระมัดระวังที่สุดเท่าที่ระวังได้นะครับปัจจุบันนี้ไม่สามารถดูรายละเอียดของตัวเหรียญได้นะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีตัวรายละเอียดขึ้นมาให้ผมดูนะ แต่เมื่อคุณลงไปแล้วเนี่ยคุณจะได้เออซื้อซื้อหนึ่งได้ถึงสองเหรียญ คนที่อยู่อเมริกาไม่สามารถใช้ซื้อได้นะครับผมเพราะมันกฎหมายของอเมริกานะของ citizen ของอเมริกานะครับผมระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับตัว ต้องรอจนถึงว่าถึง เข้าแพนเค้กถึงจะซื้อได้นะครับสำหรับบางท่านนะ ก็ย้ำเตือนเสมอนะครับผมว่าถ้าเกิดจะลงทะเบียนก็อย่าใช้อีเมลหลักนะครับเผื่อไว้ด้วยนะป้องกันไว้หน่อยนะครับ อ่าฮะส่วนหน้าเว็บเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูให้นะครับ หน้าเว็บค่อนข้างที่จะแบบ มันใสๆดีนะ คือแบบดูไม่ค่อยอะไรมากมายขนาดนั้นนะแล้วก็ leverage สิบ เอ็กซ์ นะครับผมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็ว่ากันไป roadmap ของเขาตอนนี้ก็คือการ presale ที่จะเกิดขึ้นนะครับผมเราจะร่วม presale กับเขาไหมก็ลองดูนะครับ หลังจาก presale เสร็จก็จะมีโทเค็นใน Pancake Swap จะซื้อตอนนั้นก็ได้นะครับไม่ได้เสียหายอะไรนะ มี Margin Trading Platform นะครับเกิดขึ้นนะซื้อขาย Margin นะครับผมแล้วก็ Satoshi Street Bit นะครับผมแพลตฟอร์มจะออกมาแล้วก็ตัว NFT ของ Satoshi จะออกมา Satoshi Street Bit จะออกมานะครับ ในส่วนของช่วงไตรมาส คิว สอง สองพันยี่สิบสอง ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าเขาตั้งไว้คร่าวๆรวมๆเนี่ยนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่เป็นเดือนเดือน สาม หก แล้วก็เก้านะครับผม ที่เราจะได้เห็นนะครับผมในอนาคตก็คือ รูปแบบของตัว DeFi Project นะครับผมแล้วก็ Future Development ที่เขาจะเขาบอกว่าเขาจะทำในอนาคตนะ เราก็จะพยายามมามองดูนะว่าเป็นยังไงนะ อันนี้คือตัว swap ที่เกิดขึ้นของตัวเขาเองเลยนะครับผมผมก็จะพยายามมองในลักษณะลักษณะเป็นกลางไว้เป็นกลางถ้าที่เป็นกลางได้นะ อันสุดท้ายคือ Community นะครับผมอันนี้ขอผ่านไปก่อนเพราะค่อนข้างไกลอยู่สมควร ในตัว Reward ที่ได้บอกนะครับผม Pre-sale ก็คือซื้อหนึ่งแถมซื้อหนึ่งได้ถึงสอง Legendary นะครับผมของตัว Satoshi Street Bit นะครับผมมีคนใน Community อยู่ถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น คนนะ ตั้งแต่ February สองพันยี่สิบ หรือกุมภาพันธ์นะครับผมก็ค่อนข้างเยอะผมว่านะ เอ่อมีทั้ง Stake มีทั้งตัว ออมเออตอน <coughs> ขออภัยครับตัวออมนะครับผมแล้วก็ตัว Yard Farming นะครับผมก็ว่ากันไป Audit ที่เขาจะผ่านโอ้มีคนกดกิ่งแล้ว ขออภัยนะครับเดี๋ยวต้องไปขอดูก่อนว่าใครกดกิ่งนะครับผมพิกชิวนะครับผมแต่ยังไม่เห็นในเวลานี้นะยังพูดไม่ได้นะครับผมว่าเจ๋งขนาดไหนหรือไม่เจ๋งนะครับผมบางครั้งในรายละเอียดที่ไม่สามารถบอกได้เราก็พยายามจะเช็คเสมอนะครับผมว่ามีอะไรที่น่าหวั่นเกรงหรือเปล่านะในรวมๆที่ได้ดูเนี่ยถือว่าเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่เป็นโปรเจกต์ที่ น่าจะบอกว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นคนทำนะครับผมแล้วก็ ถ้าจะบอกว่าดีไหมเนี่ย คำเดียวเลยครับผมคือคุณต้องรอเวลาที่โปรเจกต์นี้ presale อย่างเดียวเลยครับไม่งั้นผมก็ไม่สามารถบอกอะไรได้มากกว่านี้นะครับผมอย่างไรก็ตาม ทุกครั้งนะครับผมที่คุณลงทุนอะไรก็ตามคุณพยายามเช็คเสมอย้ำเสมอนะครับผมว่าถ้ามีอะไรผิดพลาดและคุณ ไม่ได้มีความเสี่ยงจนเกินไปกระเป๋าของคุณไม่ได้เป็นกระเป๋าหลักของคุณคุณก็สามารถที่จะ เก็บมันไว้ได้นะครับผมหรือ ต้องเช็คเสมอนะครับผมไม่ใช่ว่า คุณได้มาฟรีเนี่ยความฟรีมันอาจจะชิบหายได้โดยไม่รู้ตัวนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมได้ตอบคุณ ธีรศักดิ์ไปแล้วนะครับผมขอบคุณมากนะครับที่ส่งเหรียญมาให้เช็คนะครับผมขอบคุณอีกครั้งนะครับผมมีคำถามอะไรสามารถใส่ในคอมเมนต์ได้เสมอนะครับผมผมจะพยายามรีบตอบนะครับกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ